สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องต้นไม้ให้ประโยชน์ แต่ก่อนเราจะไปเรียนรู้เรื่องต้นไม้ให้ประโยชน์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปขยับร่างกายพร้อมๆกันเลยนะคะ เราไปขยับร่างกายเพลงต้นไม้พร้อมๆกันเลยค่ะ
จำไว้นะจ๊ะเด็กๆ ต้นไม้ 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 คุณค่ามากมาย เด็กๆรู้ไหม ฟอกอากาศให้เราหายใจ ฟอกอากาศให้เราหายใจ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ อาศัยพึ่งพา ต้นไม้นั้นให้ร่มเงา ขอให้พวกเราช่วยกันรักษา ตัดไม้และทำลายป่า ตัดไม้และทำลายป่า จำไว้เลยว่าเป็นสิ่งไม่ดี จำได้ไหมจ๊ะเด็กๆ อ้าวอีกครั้งนะจ๊ะเด็กๆ ต้นไม้ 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 คุณค่ามากมาย เด็กๆรู้ไหม ฟอกอากาศให้เราหายใจ ฟอกอากาศให้เราหายใจ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ อาศัยพึ่งพา ต้นไม้นั้นให้ร่มเงา ขอให้พวกเราช่วยกันรักษา ตัดไม้และทำลายป่า ตัดไม้และทำลายป่า จำไว้เลยว่าเป็นสิ่งไม่ดี จำได้ไหมจ๊ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้กันนะคะเด็กๆ ว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ รากทำหน้าที่ยึดลำต้นและดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงอาหาร ใบทำหน้าที่สร้างอาหาร ดอกมีสีสันแตกต่างกันไปทำหน้าที่สืบพันธุ์ ผลทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดใช้ขยายพันธุ์ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของต้นไม้ เด็กๆทราบหรือเปล่าว่าประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรกันบ้าง ติ๊กตอก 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 นั่นแหละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรกันบ้าง ต้นไม้สามารถนำมาสร้างบ้านได้นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ มาทำอะไรได้อีกนะ ค่ะ ต้นไม้นำมาทำโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้เด็กๆได้นั่งเรียนกันไงคะ ต่อไป ต้นไม้ทำอะไรได้อีกนะ ต้นไม้สามารถให้ร่มเงากับเด็กๆนะคะ และให้อากาศเราบริสุทธิ์ด้วยนะคะเด็กๆ และยังเป็นบ้านของสัตว์ต่างๆได้อีกนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เราเรียนรู้ส่วนประกอบและประโยชน์ของต้นไม้กันไปแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้อีกหนึ่งอย่างคือ อาหารของต้นไม้คือน้ำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ มาช่วยให้อาหารต้นไม้กันค่ะ ค่ะเด็กๆ ระหว่างอยู่บ้านเด็กๆ สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ได้นะคะ ถ้าเด็กๆที่บ้านไม่มีบัวรดน้ำเด็กๆสามารถนำขวดน้ำนะคะ เจาะรูและทำเป็นบัวรดน้ำได้ หรือว่านำสายยางมาฉีดรดน้ำต้นไม้ได้นะคะรดต้นไม้ให้ทั่วเลยนะคะ ว้าวน้ำครูอ้นหมดแล้ว เดี๋ยวครูอ้นขออนุญาตไปรดน้ำต้นไม้ให้ทั่วโรงเรียนก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเราก็เจอกันที่คลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปนะคะ ว่าคุณครูจะสอนอะไรเด็กๆ ไปก่อนนะคะ ขอไปรดน้ำก่อนนะคะ ค่ะเด็กๆ เราเรียนรู้เรื่องต้นไม้ให้ประโยชน์กันไปแล้วนะคะ เด็กๆ ได้ความรู้ไม่มากไม่น้อยเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูอยากให้เด็กๆ ร่วมกิจกรรมกับคุณครูนะคะ ในระหว่างนี้เด็กๆ อยู่บ้านคุณครูอยากดูคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆนะคะ ในระหว่างที่เด็กๆ อยู่บ้านรดน้ำต้นไม้มาอวดคุณครูกันบ้างนะคะ เด็กๆ คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปนี้เราลากันไปก่อนเลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะเด็กๆ